สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky จ้า วันนี้เราจะมาเรียนคำนำหน้าคำนามในภาษาเยอรมัน ว่ามีกี่ตัว มีตัวไหนบ้างนะคะ คำนำหน้าในภาษาเยอรมันจะมีทั้งหมด 3 ตัว ใช้แบ่งเพศในคำนาม ซึ่งก็จะมีตัว der ใช้แทนเพศชาย ตัว die ใช้แทนเพศหญิง และตัว das ใช้แทนเพศกลาง ซึ่งคำนามแต่ละตัวก็จะมีข้อพิเศษในการบ่งบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนามแต่ละตัวนั้นใช้อย่างไร ซึ่งที่เด่นชัดก็คือคำนามแต่ละตัวจะมีเพศนำหน้าหรือ article เช่น der Onkel คุณลุงผู้ชาย die Mutter คุณแม่ และ das Kind เด็ก และอีกข้อที่น่าสังเกตก็คือคำนามทุกตัวในภาษาเยอรมันจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่หรืออักษรตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เช่นคำว่า der Vater Vater ตัว V ก็จะเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เป็นตัวแรก ต่อไป die Mutter คุณแม่ ตัว M ก็จะเขียนเป็นตัวใหญ่ และ das Kind ตัว K ตัวอักษรตัวแรกก็จะเขียนเป็นตัวใหญ่เช่นกัน จากสถิติซึ่งเป็นตัวเลขที่ใช้แบ่งเพศในคำนาม เราก็สามารถจะสรุปได้ดังนี้คือ 34% ของคำนามเพศชายหรือ der 46% ของคำนามเพศหญิงคือ die และอีก 20% แบ่งเป็นเพศกลางก็คือ das ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากตัวเลขนี้คำนามที่เป็นเพศหญิงจะมีสูงถึง 46% ซึ่งมากกว่าเพศชาย ซึ่งเป็นจำนวน 34% รองลงมา และตัวที่เพศที่น้อยที่สุดก็คือเพศกลางมีแค่ 20% ซึ่งสามารถที่จะช่วยให้เราได้ตัดสินใจง่ายขึ้นในการจำแนกเพศของคำนามนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา เรียนรู้ในคำนามหรือคำโนเมนแต่ละตัวว่าเขาใช้และแบ่งเพศกันอย่างไร ตัวแรกเราจะมาเริ่มจากตัว der ซึ่งก็คือเพศชายนั่นเอง หรือ masculine ในภาษาเยอรมัน ซึ่งในส่วนของเพศ der นี้คือเพศชาย ก็จะแยกตามอาชีพหรือบุคคลที่เป็นผู้ชายหรือเพศชาย เช่น der Lehrer คุณครูผู้ชาย der Onkel คุณลุงผู้ชาย และ der Vater คุณพ่อ จากตัวอย่างเราจะเห็นว่าเพศ der จะใช้แทนเพศชายเสมอตามตัวอย่างที่เราได้เรียนมา และก็อาชีพที่เป็นของผู้ชายทั้งหมด และก็จะมีในส่วนของฤดูกาลต่างๆ วันเดือนปี เราก็จะแบ่งเป็นเพศชายเสมอ เช่น der Sommer หน้าร้อน der Winter หน้าหนาว der Herbst หน้าฤดูใบไม้ร่วง ในส่วนของลักษณะอากาศ เช่น der Regen ฝน der Schnee หิมะ der Nebel หมอก เป็นต้น และในส่วนของวันและสัปดาห์ เช่น der Montag วันจันทร์ der Dienstag วันอังคาร der Mittwoch วันพุธ และเพศชายในส่วนที่เป็นเดือน เช่น der Januar เดือนมกราคม der Februar เดือนกุมภาพันธ์ der März เดือนมีนาคม และ der April เดือนเมษายน ยี่ห้อของรถต่างๆ เราก็จะใช้แบ่งเป็นเพศชาย เช่น der Toyota ยี่ห้อรถโตโยต้านะคะ der Honda และ der BMW ก็คือยี่ห้อของ BMW ที่เยอรมันเขาเรียกกัน ต่อไปลักษณะของทิศทางลม เราก็จะแบ่งเป็นเพศ der เช่น der Norden คือทางทิศเหนือ der Süden คือทางทิศใต้ และ der Westen คือทิศตะวันออก เครื่องดื่มต่างๆ เราก็จะใช้แทนเพศชาย คือเพศ der เช่น der Wein der Sekt der Schnaps แต่มีคำยกเว้นคำหนึ่งก็คือ das Bier จะไม่ใช้ der เราจะใช้ das แทนนะคะ อันนี้เป็นข้อพิเศษของการแบ่งเพศ ต่อไปสกุลเงินเราก็จะใช้เพศ der เช่น der Euro เงินยูโรนะคะ และ der Dollar der Dollar ก็จะเป็นเงินดอลลาร์ของทางสหรัฐอเมริกา ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย ant ก็คือตัว r ตัว n แล้วก็ t ก็จะเป็นเพศชาย เช่นคำว่า der Elefant der Lieferant และ der Migrant คำนามที่ลงท้ายด้วย ent ก็คือตัว a n แล้วก็ t เช่นคำว่า der Student der Präsident คำนามที่ลงท้ายด้วย ich หรือตัว e แล้วก็ตัว g และคำนามที่ลงท้ายด้วย ich ก็คือตัว e c แล้วก็ h เช่นคำว่า der König der Honig der Teppich ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย ist ตัว e ตัว s แล้วก็ตัว t เช่นคำว่า Journalist der Polizist คำนามที่ลงท้ายด้วย or คือตัว o และก็ตัว r เช่นคำว่า der Autor der Direktor ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเพศชายหรือ der ซึ่งอาจจะไม่ได้ถึง 100% ที่จะแยกเพศได้ แต่เราก็ได้เรียนรู้ถึงข้อจำกัดว่าลักษณะของเพศชายในการใช้คำนามมีลักษณะอะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบในการเลือกว่าเราจะใช้เพศ der die หรือ das ต่อไปเราจะมาเรียนกันในส่วนของเพศ die ก็คือเพศหญิงนะคะ ว่าเขามีข้อบ่งบอกข้อจำกัดในการใช้เพศนี้ยังไงบ้าง เพศ die จะใช้แทนบุคคลหรืออาชีพที่เป็นของผู้หญิง เช่นคำว่า die Lehrerin คือคุณครูผู้หญิง die Mutter คุณแม่ หรือ die Tante คุณป้า คำนามที่ลงท้ายด้วย ung คือตัว ung เราจะใช้แทนเพศหญิงคือเพศ die เช่นคำว่า die Ordnung die Hoffnung die Meinung ต่อไปคำนามเพศ die ที่ลงท้ายด้วย heit และ keit เช่นคำว่า die Schönheit die Möglichkeit die Gerechtigkeit คำนามที่ลงท้ายด้วยตัว a เช่น die Sprache die Rede die Liebe die Auge ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย ität ich และ Uhr เช่นคำว่า die Universität die Politik die Kultur die Natur เป็นต้นนะคะ ต่อไปคำนามเพศ die ที่ลงท้ายด้วย schaft เช่นคำว่า die Freundschaft, die Mannschaft, die Feindschaft และ die Gesellschaft และคำนามที่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสัตว์หรือบุคคลที่มีมากกว่าสองสิ่ง ก็คือเป็นพหูพจน์หรือ plural เราก็จะมีตัวอย่าง เช่นคำว่า der Vater ซึ่งเป็นเพศชาย เมื่อเป็นพหูพจน์ก็จะเป็น die Väter หรือคุณพ่อมากกว่าหนึ่งคน ต่อไป die Mutter เป็นเพศหญิง จะเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็คือ die Mütter, die Mütter และ das Kind ซึ่งเป็นเพศกลาง ก็จะเปลี่ยนเป็น die Kinder ถ้ามากกว่าสองสิ่งหรือสองคนขึ้นไปใช้เป็น die แทนนะคะ คำนามตัวสุดท้ายคือเพศกลางหรือ das หรือ Neutrum ก็จะมีหลักในการใช้ดังนี้ คำนามที่ใช้แทนบุคคลหรือสิ่งของที่มีขนาดเล็ก หรือเราใช้ในการบ่งบอกสถานภาพว่ามีขนาดเล็ก เช่น คำที่ลงท้ายด้วยเชียน และคำที่ลงท้ายด้วย lein ตัวอย่าง das Mädchen หมายถึงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ das Kindlein ก็หมายถึงเด็กตัวเล็กๆ das Häuslein ก็คือบ้านหลังเล็กๆ ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย um และ tum เช่นคำว่า das Studium, das Zentrum, das Universum das Publikum เป็นต้น คำนามที่แทนด้วยเพศ das ที่ลงท้ายด้วย ment เช่นคำว่า das Argument, das Dokument, das Instrument, das Medikament และจะมีคำกริยาบางตัวที่เราผันจาก verb มาเป็นคำนาม คือคำว่า essen คำกริยาคำว่า essen ถ้าเราผันมาเป็นคำนาม คือ substantiv เราก็จะได้เป็น das Essen ที่แปลว่ากิน หรือคำกริยาคำว่า lesen ถ้าผันมาเป็น das Lesen เราก็จะใช้แทนเป็นเพศกลาง หรืออีกตัวหนึ่งคำว่า malen ที่แปลว่าวาดรูป ถ้าผันมาเป็นเพศกลาง ก็จะเท่ากับ das Malen อันนี้เป็นข้อที่น่าจำไว้มากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะพอสรุปได้ว่าการแยกคำนามในภาษาเยอรมัน เราจะแยกได้เป็น3เพศ ก็คือเพศชาย คือเพศ der เพศ die คือเพศหญิง และก็ das ก็คือเพศกลาง ซึ่งแต่ละเพศก็จะมีการแบ่งวิธีในการแยกเพศไว้ คำนามแต่ละเพศเนี่ยเขามีลักษณะมีการแบ่งใช้ยังไง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตอนแรกเราอาจจะงงและสับสน แต่ถ้าเราได้เขียนบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ คำซ้ำๆเหล่านั้นในการที่เราเรียนจาก step ไป step มันก็จะทำให้เราจำได้ เช่นคำว่าเพศ der เนี่ยคือเพศชาย เขาก็จะแบ่งเป็นอาชีพ หรือว่าหน้าที่การงานที่เกี่ยวกับผู้ชายใช่ไหมคะ เช่นคุณพ่อก็จะเป็นเพศชายก็คือเพศ der หรือว่าอาชีพคุณพ่อเช่นเป็นคุณครูก็จะเป็น der Lehrer อันนี้เราก็จะจำได้ ส่วนคุณแม่ก็จะเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะ เพศ die ใช้กับเพศหญิง แล้วก็อาชีพ เช่นคุณแม่มีหน้าที่เป็นคุณครูผู้หญิงก็จะเป็น die Lehrerin ซึ่งคำง่ายๆเหล่านี้เราสามารถที่จะจำได้เลย ส่วนนอกเหนือจากบางกฎบางข้อที่มันอาจจะซับซ้อน เราก็ต้องใช้เวลา ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ ให้เรียนแล้วก็ฝึกเรียน ฝึกเขียน ฝึกอ่าน เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้ากับเนื้อหาสาระในส่วนของแกรมมานะคะ ที่เล็กจะพยายามนำความรู้ที่ได้เรียนมาส่งต่อและก็ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.